สิบ สิบโมงครึ่ง ณ เพลานี้สิบโมงครึ่ง ในประเทศขอนแก่น มีพระจันทร์ พี่มองเห็นพระจันทร์ ในเวลานี้ที่มีแสงแดด มีพระอาทิตย์ด้วย แล้วก็มีพระจันทร์ด้วย ดีเนาะ นี่คือพระจันทร์ แล้วฝั่งนี้คือ แสงจ้าจ้าจ้าจากพระอาทิตย์ โอ้ยแสบตา ร้อนจัดจัดมากวันนี้ กลางวัน แดดจัดจัด แต่ก็ยังมี พระจันทร์ แต่ก็ยังมีพระจันทร์ เห็นปะ เมฆผ่านเพิ่นหั่นน่ะ ขี้ฟ้าหลายๆ ขี้เมฆก็ผ่านเพิ่น นี่คือพระจันทร์ นี่คือขี้ฟ้า เมฆก็สิหลายๆฝนก็สิเตรียมตก เออ